คันเดียว
จ้า
เป็นหยัง
สวัสดีจ้า
ครับ อ่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านนะจ้าเด้อ
ครับ
ไอช่างปูนเพิ่นเข้ามาสำรวจทางว่าสิเข้าได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งให้ให้ให้โชเฟอร์
ครับ
อ่า
เพิ่นเอาเอาล้าง
เพิ่นสิ
มา สองท่อนเลยนะ
อ๋อได้ครับ
ท่อนสองท่อน
อ่าพอตีรถรถอยู่แล้วครับเนี่ย
อืม เออมันติดรถอยู่แต่ว่ารถรถเข็นเขา เอามาบ่ป้องกันไว้บ่
เอามาเลยครับเอามาก็ดีครับเนี่ย
เอามันอยู่ไกลๆเนาะ
เพราะว่าห้องน้ำอยู่ฝั่งพุ่นเนาะ
อืม
ครับ
อืม
เออ
ครับ
อ่าพี่น้อง
ได้เลยครับ
รถปูนเพิ่นสิ เพิ่นออกมาสำรวจทางว่ารถสิเข้าได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็มาตีเบิ่งตารางเมตรว่า ทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้สิบห้าคิวเพิ่นว่าพอดีได้อยู่สิบห้าคิว บ่เกินนะพี่น้องเด้อ แจ้งมาแล้วเนาะ ช่างช่างบริษัทปูนเขาออกมาเลยนะจ๊ะ
เออครับ เป็นมานั่นมาเลยเลยครับ
อืม
ครับได้เลยครับ
พร้อมทั้งนั้นพร้อมอะไรเอามาเลย
อืม
อ่า
มาเลยครับ
ได้เลยครับ
แต่ว่าจะลืมไว้เก็บมาน้ำสองคน
ครับได้เลยครับ ครับมาให้แล้วครับเนี่ย เราจะไปแล้วครับเนี่ย
จัดไปแล้วพี่น้อง สิบห้าคิวด้วยจ้ะตกลง สิบห้าคิวทั้งหมด ตามที่สร้างไอ้สร้างเพิ่นได้ บอกไว้สิบห้าคิวจ้ะ เดี๋ยวก็สิได้รอเคลียร์พื้นที่นี่แหละจ้ะพี่น้อง รอเคลียร์นะจ๊ะ
ครับขอบคุณมากครับพ่อครับ
อื ม
ครับ
จ้าจ้า
ครับ
ครับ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 
จ้า จ้า สร้างเพิ่นมาประเมินแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นสิเอาหกล้อเข้ามาเด้อพี่น้องสิบล้อเข้าบ่ได้จ้า จ้า ช่างมาประเมินแล้วนะ
เริ่มทางแล้ว
จ้า
ทางมันตี แต่หูนั่นเริ่มหูตีบเนาะตามจาน
เออ
ทางหูเริ่มทางตีบไปได้ร้อนบ่
พี่น้องสร้างมาแล้วเออสร้างปูน สร้างสร้างไอ้ไอ้
คิวซีคิวซี
คิวซี
คิว ซีแม่น คิว ซี
ย่านย่านเป็นคนไต่วะ
คิวซีจ้ะคิวซีไว้
คิว ซีของบริษัท
บอกของบริษัทเนาะจ้ะของบริษัทซีแพคปูน
บริษัทอะไรโชคชัยจ้ะ
ใช่
เออ
บริษัทเดียวกันแต่ว่าคนละตั้งสาขาคือ
นั่นแหละ จ้ะ
อันนี้อันนี้อยู่ หนองบัวแดงต้นน้ำชี
จ้ะเพิ่นเขามาเบิ่งทางว่า ทางเข้าบ้าน รถปูนขนาดใดสิเข้าได้เนาะสิบล้อมันก็เสี่ยงไปเนาะน้องเตยเนาะ
มันโทรเบอร์นี่มันมาไกลพ้น
สิบล้อเขาก็ได้ค่ะ
สิบล้อเข้าบ่ได้จ้าสิบล้อเข้าบ่ได้ก็คือ ต้องใส่หกล้อจ้า
ตายกใส่
หกล้อ
เนาะหก
ผู้เขียวโอ้ตาคือสร้างไกลแท้เลยว่าเนี่ยโทรเบอร์นี่
อ่า หกล้อเท่านั้นจ้าหกล้อ
เดี๋ยวมันนี้เราต้องไปเก็บเนี่ย
จ้าเดี๋ยวเพิ่นก็เคลียร์ เดี๋ยวสร้างเพิ่นก็เคลียร์แล้วเนี่ยเพิ่นตอกเป๊กตอกหยังไว้ก็เพิ่นตอกระดับไว้พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็เคลียร์ออกให้แล้วเนี่ย
แม่น
จ้าเดี๋ยวก็เคลียร์
ต้องใช้บุญเลี้ยงจ้ะ
อ่า
เอ้าบ่ทันได้ใส่อีกเด้บ่แม่นบ่เที่ยบ่ทันสิ
จ้ะ คิว ซี ได้จัด คิว ซี เพิ่นมาผุ่นเพิ่นเพิ่นมาประเมินทางว่ารถอย่างที่เข้ามาได้ <laughs> โอเคเนาะ
ท่าน ท่านงานก่อสร้างเขาเอิ้นเปรียบเทียบ engineer
อ๋อ
เนี่ย
ฮะ
ท่านเป็นงานก่อสร้างโครงสร้างเป็นงานก่อสร้างเขาเอิ้น engineer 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 ก็ได้ engineer ก็ได้แล้วแต่ห้องเตือน
โอ้ engineering
เออ
อืม
ยายนุ้ยบ่รู้เรื่องเด้อพี่น้องเอ้ยยายนุ้ยบ่เข้าใจดอก
engineering
อันนี้ของใครเนี่ย
เอาเอาของน้องเต้ยของเด็กน้อยเปิดหวานอย่าเอาใส่ตู้เย็นไว้เออ มันมันเหลือเยอะก็เลยเอาใส่ไว้ พี่น้อง ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เนาะประเมินเข้ามา คิว ซี เพิ่นเข้ามาน่ะเพิ่นไปจอดอยู่หั่นอีกแล้วเพิ่นก็ต้องสำรวจให้แน่ใจแล้วเนาะ
สร้างก็มีแต่ผู้เฒ่าๆเด้อครับไว้ผู้ใดว่างๆก็มาเทปูนซอยนะเด้อ
บริเทสบริเทสออกมากวดปูนต้อยกันเนาะ
มา มากวาดปูนซอยสร้างเลยนะพี่น้อง
มาเป็นกำลังใจ
โอ้ยขอโทษนะจ้ายังได้เสียงดัง
มาเป็นกำลังใจให้สร้างนั้นแน่ก็ได้ดอก
อาโทรศัพท์อยู่ใกล้โพดยังได้เสียงดังนะจ๊ะเนาะ ขอโทษจ้า ยายนุ้ยเสียงดังมาก
เป็นดังหรอครับมันก็บ่คือเว้าเพื่อนกัน
เออเนาะ
น่าตัว
สร้างเพิ่นเข้าใจยายนุ้ยเด้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นหนวกหูเบิดมือเด้พี่น้องยายนุ้ยเว้าน่ะ <laughs>
เว้าควายคือเว้าเพื่อนกันวะ
เออ เสียงดังๆฟังชัดชัดเจนไปเลยเนาะตู้เนาะ <laughs> เอ้ล่ะพี่น้องเอ้ยสร้างกำลังเลี้ยงอ่ะพอเท่างอกำลังเลี้ยงสิยกอันไหนก่อนว่าซั่น <laughs> ลูบหัวแล้วพี่น้อง <laughs>
ไปไปเสียบปลั๊กไฟใส่ดูเนี่ย
พ่วงพ่วงสายไฟออกไปเสียบ
ลืม ลืมไปส่งของให้ไป มิวไปส่งของแม่แม่ทำให้แม่ลืมแม่บอกน้ำ
น้อง น้องเต้ยไปซื้อเข็มกัด
ลืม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 แม่บ่ได้ลืม
จากบงแล้วล่ะ
สามโมงครึ่งแล้ว
ทันบ่
ทันทันทัน
นี่ล่ะพี่น้อง อ่าพอทางงอกำลังเคลียร์ละเริ่มจะเคลียร์แล้วพี่น้อง ไปแม่ อันท่านช่าง เอาออกข้างๆอันนี้ข้างๆมองก้อนอิฐที่เพิ่งอัน เออใกล้ๆนั่นละ พี่น้องกำลังเคลียร์เคลียร์ก็เด้อ ไว้เมียดกับเฝ้าเขามักไก่โพด จากหลายย่านคลอง นะ บ่ถอดหัว
เอากระมังออกเลย
เอาออกให้เราเอาออกให้เรา
เนี่ยไม่มีแล้ว โอ้ย
พี่น้อง กำลังที่เคลียร์พื้นที่นะพี่น้องเนาะ
หัวแกงได้ทุกคน
เคลียร์ไปจ้าเคลียร์ไป
หัวแกงได้ที่ได้ผลที่สุดที่
นี่ก็ตอกดับไปจ้ะ
อันนี้เด้สนาม น้องเติมเบิกนี่นี่เด้
อ่านั่น คิว ซี มันยังไม่ทันได้ออกไปเด้อเด้อ
บ่เขาย่างเบิ่งเหนียมหรือเปล่า
แม่นบ่
ย่างเบิ่งทางมันดี
ย่างเมืองทางติให้สำรวจทางอยู่ติ
เอารถหกล้อก็เขามาเต้นอยู่บ่แม่นเด้อ
แม่จ๋ารถหกล้อ
แม่นหกล้อ ไปละ
แม่ได้ยินแล้วล่ะ
เออ กำลังสำรวจทาง คิว ซี สำรวจทาง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในการ
เขามาส่งส่ง
มาส่ง
ส่งงาน
เพิ่นกับเบิ่งไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง นะจ๊ะเนาะ ละทาง เห็นบ่ บ่เห็นอาจารย์มันไกลโพดเนาะ ไปแล้วจ้าเพิ่นออกไปแล้ว จ้าอ่า พอทางมากับสร้าง อ่าตู้อ่าตู้ประตูตู้ออกแล้วตู้ตู้ประตูตู้กับของสิเฮียเด้อ ปิดเข้าไปเนี่ยเออ เออ เออ นั่นพี่น้องพอทางกำลังยกตู้ หัวหน้าสร้างเพิ่น กำลังคำนวณกำลังเฮ็ดอีหยังอยู่บ่ยายหนูบ่เข้าใจดอกพี่น้องเด้อเออกะถ่ายให้เบิ่งไป
ไม่กวดแล้วนี่ใส่ไม่กวดใส่ไม่กวดกวดออกอ่ะ
บักจกส่วนดอกรถ
ไม่กวดไม่กวาดไม่กวาด ไม่กวาดใส่ละตัว
พี่น้องกำลังสิเคลียร์เดี๋ยวตู้เย็นก็สิออกไปเด้อพี่น้องเด้อเคลียร์ได้ทีละหม่อง
กวดเอาเศษขยะออกก่อน
จ้ากวาดเอาเศษขยะออกก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาไม่กวดก่อน
จ้า นี่หน่อยพยายาม
เอาคนใดถือไม่กวดทางมาข้าวไปใส่ยาย
<coughs> เอาเมื่อวานนี่ยายอ้อนแล้ว